ค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถเก๋ง ห้า ประตู รุ่นพิมพ์นิยมนะคะ รุ่นนี้ได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ ถึงแม้รถจะมีอายุกันแล้วนะคะ แต่ยังได้รับความนิยมกันอยู่ค่ะ กับ HONDA Jazz จี ดี ปี ศูนย์ห้า นะคะ ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะทุกท่าน ราคาตัดนะคะ ได้ราคาแค่นี้นะคะทุกท่านไม่รับพ่อค้าตัดแล้วนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ ภาษีปี หกเจ็ด เล่มเอกสารพร้อมโอนค่ะทุกท่านสนใจไปดูตัวจริงกันก่อนได้นะคะ มีเบอร์โทรใส่ไว้ใต้คลิป พร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ รถสภาพของ HONDA Jazz ปี ศูนย์ห้า เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Vtec ค่ะ ระบบเบรก เอ บี เอส ภาษี หกเจ็ด ไม่มีชนหนัก ไม่เคยติดแก๊สนะคะ เกียร์ออโต้ ขับขี่ใช้งานได้ปกติ มีแอร์แบ็คคู่หน้า ช่วงล่างเพิ่งทำมาใหม่ค่ะ แอร์เย็น เครื่องเสียงมีฟัง กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ภายในเบาะสภาพสวย ล้อแม็กขอบ สิบห้า ค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาท สนใจเน้นโทรค่ะทุกท่าน และควรเดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ ไปทดลองขับค่ะ ด้วยตนเองไปตรวจสอบรถและเอกสารกันด้วย แอดมินแนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ